ไปดิ เดินเข้าไปดิ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ ไม่
ทำไมแกพาไม่ถือเอง
ใครไม่บอกอะ
ก็ได้คือจะไม่ไป เนี่ยถามมาดิ ไปไหนพี่ Kacha ว้าว
เฮ้ยยืนหนีดีว่ะ เอาเลยลูก เอาเลยลูก
เข้าไปดิ
เข้าไป
เจ๊เข้าไปเถอะ
ขอถ่ายรูปได้ไหมวะไม่ต้องไหว ต้องถ่ายรูป
มาแล้ว
ไปเดี๋ยวปัง
บ๊ายบาย
ผมใช่ไหม
อ้าว ไม่ใช่มั้ง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปด้วย
ไปด้วย